ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านหม่าล่าหม้อไฟร้านหนึ่งที่ตอนนี้คนเขาว่ากันว่าเป็นหม่าล่าหม้อไฟอันดับหนึ่งในประเทศไทยครับทุกคนครับปรบมือ
เฮ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ปรบมือครับปรบมือปรบมือปรบมือครับปรบมือ
พี่บอกใครอะ
ยิ่งใหญ่ปรบมือ Canadian lobster อย่างเงี้ยกุ้งมังกร
เออ โห
อูนิเขามีหม่าล่าคนรวย
หน้าคนรวย
เนื้อเหนียวมาก
เบน เบน มึงไม่ทักกูหน่อยวะ
มาดูพี่ทำอะไรของพี่
สวัสดีครับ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  ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ อีกเตอร์ครับนี่
โอ้ย
อุ้ยหอบจริงว่ะนั่งไง กูไม่เหมือนจอมยุทธเหรอ
โอ้โหเหมือนเลยแหละ
เหมือนจอมยุทธ
เหมือนอาม่าลำไทยเก๊กอะ เช้าเช้าอะ
สวนลมอ่ะ
เออสวนลุมตรงนั้นเลยอะ
ที่ผมมาในธีมแบบลำจอมยุทธมาเลยเพราะว่าวันนี้ครับเพื่อนๆครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านหม่าล่าหม้อไฟร้านหนึ่งที่ตอนนี้คนเขาว่ากันว่าเป็นหม่าล่าหม้อไฟอันดับหนึ่งในประเทศไทยครับทุกคนครับปรบมือ
เออ เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว
ปรบมือครับปรบมือปรบมือปรบมือครับปรบมือ
พี่บอกใครอะ
ยิ่งใหญ่ปรบมือ เป็นร้านหม่าล่าหม้อไฟอันดับหนึ่งในประเทศไทย
อ๋อ
ยิ่งใหญ่ที่สุด
เออ
อลังการที่สุดพรีเมียมที่สุดระดับแบบลิซ่ามากินอ่ะเอาคิดดูดิ
ลิซ่าเลยเหรอ
ลิซ่ามากินนอกจากลาบูบูก็มานี่แหละสู่ต้าเสีย
เฮ้ยโห เออนั่นน่ะสิ
ชื่อร้านเขาคือสู่ต้าเสียครับเพื่อนๆครับหรือที่จะรู้จักกันในชื่อของหม่าล่าจอมยุทธ
อ๋อ
หม่าล่ามังกรก็แล้วแต่เพราะว่าคำว่าต้าเสียเนี่ยมันแปลว่าจอมยุทธ
อ่า
ร้านเขาก็เลยนำเสนอเป็นแบบหม่าล่าหม้อไฟแบบพรีเมียมครับเพื่อนๆครับ ตอนเปิดแรกๆเนี่ยได้ข่าวว่าคนเนี่ยไปต่อแถวไปแย่งกันผมเชื่อว่าเป็นร้านหนึ่งที่มีรีวิวแน่นที่สุด
โอ้ย
ในประเทศไทยอ่ะคนตามไปกินอินฟูตามไปถ่ายเพียบเลยแล้วก็สาขาที่เรามาในวันนี้ครับทุกคนครับก็คือสาขาที่2ของเขาแล้วสาขาแรกที่ CDC เขา200 ล้านทุนสร้าง200 ล้านลานจอดรถใหญ่อย่างกับสวนสยาม มึงเคยเห็นร้านหม่าล่าแบบ3ชั้นไหมใหญ่ๆเหมือนพวกศาลเจ้าจีนวัดจีนอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าด้วยความพรีเมียมของเขา
โอ้โห เออ
มันน่าจะราคาแพงถูกป่ะซึ่งผมมารู้ทีหลังว่าราคาเขาแบบหลักสิบก็มีไล่ความพรีเมียมไปเรื่อยๆจนถึงระดับหลักพันก็มีเฮ้ยคุณนั่งดิ
เออคุณควรจะนั่งนานแล้วแหละ
คราวหน้าไม่เอาแล้วนะ
อ่า
ไทยเก๊กอะ
พี่ลำของพี่อยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่เอาแล้วนะแล้วก็ด้วยความที่เขาเห็นว่าเรายังไม่มาสักที
อ่า
วันนี้ครับเพื่อนๆครับ เขาเชิญเรามาเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านเขามีแคมเปญเป็นเนื้อไทยไดเอทครับทุกคนครับ
โอ้ อ่า
collab กับเชฟมาร์ค
อ่า
ผลักดันเนื้อไทยเขาบอกว่าเนื้อไทยจริงๆคุณภาพแบบดีมากนะ
โอ้ยดีนะ
แต่ว่าคนอาจจะยังไม่รับรู้หรือว่าอาจจะเคยไปกินแบบที่มันไม่ได้พรีเมียมไง ซึ่งวันนี้เขาชวนเหล่าบรรดาเชฟ
อ่า
อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆมาเพียบเลยมาร่วมพิสูจน์ความพรีเมียมของเนื้อไทยในวันนี้เฮ้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าไอ้นี่ดิกินฟรีใช่ไหมเพราะว่าเขาชวนเรามาไง
อ่า กินฟรี
เขาเชิญเรามาไง
เออ
กินฟรีมีเกียรตินี่วันนี้
มีเกียรติแล้วเรา <laughs> เออ
กินฟรีมีเกียรติวันนี้EaterOat ไปเรื่อยครับกินไม่อั้นครับทุกคนครับ
เรียบร้อยเลย <laughs>
สู่ต้าเสียร้านหม่าล่าหม้อไฟพรีเมียมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันนะผมว่าร้านสู่ต้าเสียที่เขาว่าเป็นหม้อไฟหม่าล่าอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะตอนนี้นะผมยิ่งใหญ่ที่สุดพรีเมียมที่สุดอลังการที่สุดรสชาติมันจะพรีเมียมขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
นะผมแล้วก็ที่เขาบอกว่าจริงๆราคามันไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ใช่
เพราะว่าเจ้าของเขาเป็นคนไทย
อ๋อ
คนเห็นยิ่งใหญ่ขนาดนี้คนดู
เออโอ้โฮ
ความอลังการขนาดเนี้ย
ใช่
คิดว่าเจ้าของอาจจะเป็นแบบจีนเทาหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนั้นของร้านอื่นเขานะทุกคนนะอันนี้เจ้าของเขาเป็นคนไทยด้วยครับคุณผู้ชมครับแล้วผมพาไปดูไหมว่าความพรีเมียมความอลังการของเขาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็วันนี้ที่แน่ๆคือวันนี้เนื้อไทยนะครับผมของสู่ต้าเสีย
คนไทยนะ
collab กับเชฟมาร์ค
อา
มันจะพรีเมียมขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
ไปไหมไปไหมเดี๋ยวพาเข้าไปดูความอลังการในร้านก่อนครับทุกคนครับ บอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้สาขาที่เราอยู่เนี่ยก็คือสาขามาบุญครองครับทุกคนครับซึ่งเป็นสาขาที่2 สาขาแรกเขาสร้างความยิ่งใหญ่ที่บอกว่าเป็นตึก3ชั้นน่ะ
อ๋อ ใช่ๆ ๆ ๆ อา
สาขานั้นอยู่ตรง CDC เลียบทางด่วน CDC เขาเปิดได้อลังการขนาดนั้นอ่ะเขาต้องทุ่มทุนสร้างขนาดไหนเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคำว่ายิ่งใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดคือใช่นะ
เออนั่นน่ะสิ ใช่ โอ้โฮ ชัดเลยแหละ
ใช่นะแล้วก็สาขานี้ครับมาบุญครองชั้น6
โอ้โฮ แล้วยังใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะ
มึงคุณดูไปข้างหน้า
โอ้ <chuckles> เออ
อยู่ตรงนู้นสุดร้านอ่ะ
โอ้โฮใช่
จากทางเข้าหน้าร้านไปจนสุดร้านอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าใครมองดูข้างหน้านะมือนี้ผมไม่ถ่ายอินเสิร์ตไว้ให้ละจากหน้าตึกนะมันจะมีแบบเอามังกรพันอยู่ให้เห็นจากหน้าตึกเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ โอ้โฮ
ความอลังการระดับนี้ครับสู่ต้าเสียเขาจัดให้คนที่มาที่นี่นะหลักๆเขาจะรีวิวเรื่องของพวกมุมถ่ายรูป
อา ใช่
ไม่ได้มาแค่กินอาหารไม่ได้มาแค่กินหม่าล่าหม้อไฟมันจะมีพวกมุมถ่ายรูป
เอาคอนเทนต์ด้วยนะ เออ
มีซุ้มให้เล่นเกมเล่นกิจกรรมชิงพวก voucher ชิงพวกส่วนลดมุมถ่ายรูปก็เพียบมีการแสดงโชว์ตามเวลาต่างๆ
อา
แล้วก็ใครที่มาที่นี่หนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลยคุณ
ที่ขาดไม่ได้นะ โอ้โฮ
ปกติไปเสียตังค์นะ
ต้องเสีย
ต้องเสียตังค์นะแต่อันนี้นี่เอาคุณดูดิเอา
เออ
ไม่มัน
สำหรับสายพวกถ่ายรูปนะ
ใส่ได้หรือเปล่า
เออ
ใส่ได้ไหม
เป็นไงคุณ
โอ้โฮ
ผมเหมือนพวกจอมยุทธพวกจักรพรรดิไหมคุณ
เหมือนพวกเสี่ยเที่ยวอาบอบนวดอะ โอ้ ชัดเลยเนี่ย
อ๋อผูกอย่างนี้นิดนึง
เตรียมตัวอาบเลย <chuckles> เออ
ชุดเชิ้ตต่างๆก็มีให้ครับทุกคนครับผู้หญิงผู้ชายมีคุณจะระดับไหนอะ
อา เออ
จันเจ้าไหมจันเจ้า
อานี่จันเจ้า
จังหลงจังงูไหม
โอ้
ยังหลงยังงูเอวนี่ ท่านเป่าไหมท่านเป่า
โอ้เป่าก็มี
ท่านเป่าเขามี costume ให้ครับทุกคนครับแล้วก็พอเพิบแน่นไหม พอเพิบ
อืม
โอ้ยพวกนั้นผมเห็นบ่อยตามพวกไอ
หน้ากากอะ
OnlyFans
คนละอันกัน
คุณดูดิ คุณดูดิ
เออโอ้โฮ
คือเลือกนั่งไม่ถูกอ่ะ
เหมือนเขา
ไม่รู้นั่งไหนอ่ะ
รองรับได้ทุกขนาดเลยนะ
ตรงนี้มีใช่
อา
มากลุ่มเล็กๆมี กลุ่มใหญ่ๆขึ้นศาลาได้
อามี
แล้วผมถามว่าการจัดเลี้ยงมีไหม
อา
มาครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือห้องอะไรครับพี่
ตอนนี้จะเป็นห้อง VIP ครับผมแต่ว่าถ้าสุดพิเศษแล้วจะเป็นห้องจักรพรรดิตรงนี้ครับผม
อ๋อตรงนี้คือจัดเลี้ยง
อ๋อ
จัดเลี้ยงครับ
บริการจัดเลี้ยงอยากได้เป็น private หรือว่าจัดงานวันเกิด
รับได้ตั้งแต่ 8 ท่านครับผมครับสูงสุดเต็มที่ก็ 10 ท่านครับผมจะมีทาน
แล้ว
อ๋อ
ขั้นต่ำที่ 8,000 บาทครับผม
อ๋อเขากำหนดเป็นขั้นต่ำ
อา
ก็คือใครที่จะมาห้อง VIP เนี่ย 8,000 บาท
ใช่ครับ
ก็สามารถจองเป็นห้อง VIP ได้
ใช่ครับ
วันนี้อย่างที่บอกว่าเขาเปิดตัวเป็น เนื้อไทยไดเอทที่ collab กับเชฟมาร์คนะผมร่วมกันผลักดันเนื้อไทยที่เขาบอกว่าจริงๆเนื้อไทยเนี่ยคุณภาพดีมากแต่ว่าคนอาจจะบูลลี่กันไปเองคนไทยอาจจะบูลลี่กันไปเองวันนี้สู่ต้าเสียเราเขา
อา อา
present ให้ดูเลย
อ๋อทำให้เห็นเลยนะ
ว่าเนื้อไทยมันพรีเมียมยังไงมันพรีเมียมถึงในระดับที่อยู่ในร้านสู่ต้าเสียได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราได้ชิมกัน
เออ เฮ้ย
มันรวมตัวร้านระเบิดนี่หว่าพี่ กูไม่ได้แดกแล้ว
นั่นน่ะสิ
<laughs> เนื้อไทยกูไม่ได้แดกแล้ว
เออ
โหมาเพียบมีแต่ตัวระเบิดทั้งนั้นเลย มึงกับกูออกไปแดกชาบูชิด้วย
เป็นเรื่องแล้ว
<laughs> มาล่ามีเมียมไม่น่าจะได้กินละอันนี้ถือว่าผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
เออ อาใช่ๆ
เพราะกูก็ไม่รู้ว่า <laughs> influ มันจะมากี่คนนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เลยตอนแรกรู้ว่ามีแค่บรรดาเชฟมาเดี๋ยวมีเชฟมาร์กมาเชฟบิ๊ก
เออ อา เชฟบิ๊กอา
Top Chef แชมป์ Top Chef มาแน่นอนเชฟอิน็อก
อืม
เชฟอิน็อกมา แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา
โอ้โฮครบเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เช
เอ้ยทำไมเหนื่อยเหรอเหนื่อยทำไม
ฟอิน็อกเชฟบิ๊กเชฟอิน็อกเชฟบิ๊กครับ
ครับ
เหงื่
เนื้อเหนียวมาก
อแตก
ฮะ
เนื้อเหนียวมาก
เออร้านอื่นเหรอ
กินไม่ได้เลย ร้านอื่นร้านนู้น
ไม่ได้
อันนี้อาจจะไม่ได้ dry age อันนี้อาจจะตากแดดหรือเปล่าแบบเนื้อตาก
แดดเดียว
แดดเดียว
เขาเก่งเรื่องเนื้อแดดเดียว เชฟกระทะเหล็กก็มาครับ
โอ้
เชฟมาครับเชฟมาครับ นี่
เป็น big fan อยู่แล้ว
ยิ่งใหญ่ว่ะ
ใหญ่เลยแหละ
ยิ่งใหญ่จริงๆว่ะ
อืม
มันยิ่งใหญ่เกินจากสิ่งที่ผมคิดไว้เยอะมากเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวครับทุกคนครับ
เออ
พูดไม่หยุดเลยอะไรวะเนี่ย
ที่เชฟเดินมาเมื่อกี้ที่เขาบอกเนื้อเหนียวเนื้อเหนียวกันนี่ของ
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเคี้ยวมา2 ชั่วโมงเนี่ย งงเลยถามว่าอร่อยไหมเขาบอกอร่อยแต่เคี้ยวมา2 ชั่วโมงแล้ว
คุ้มค่าไงเพราะว่าเริ่มต้น88 บาทถูกไห คุณเคี้ยวได้2 ชั่วโมงคุ้มค่าไหม
คุ้มแล้ว
คุ้มค่าไหม
โอ้โหกดมากด cost per head ร้านเขาอีกนะ ไอ้เหี้ยปกติเขา cost per head เป็นพันเนื้อกูมาเหลือ100 เดียวเขาไม่เคี้ยวนานไอ้สัตว์อะไรครับเนี่ย
มีหลักสิบหลักเลยอันนี้วันนี้เป็นเนื้อของเชฟมาร์ค
ของบางกอกบูเชอร์ครับใช่ครับผม
นี่ครับทุกคนครับเป็น collab กันระหว่างสู่ต้าเสียกับเชฟมาร์ค
ใช่ กับบางกอกบูเชอร์
นะ Bangkok Butcher นะครับผมเขาเอาเนื้อไทยมาเป็นเนื้อไทย
ใช่
dry age ไหมจาน
เนื้อไทย dry age 30 วันนะครับคือเราใช้เป็นวัวสายพันธุ์เขาเรียกว่าแบงกัสแบงกัสคือเป็น crossbreed ระหว่างแองกัสกับบรามันนะฮะซึ่งเลี้ยงที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะฮะแล้วเราก็เอามาทำการ dry age เราขุนมา 18 เดือนนะครับแล้วก็เอามา dry age ต่ออีก 30 วันคือ
แล้วคุณภาพมันเทียบกับเนื้อนอกได้ไหมเอาแค่นี้
โอ้สบายสบายคือต้องบอกก่อนว่าถ้าของในประเทศเราเนาะมันไม่มีค่าชิปปิ้งไม่มีค่า shipping cost ส่งของมาจากอเมริกามาจากออสเตรเลียเราส่งมาจากสกลนครบ้างนครพนมบ้างหรือแม้แต่ภาคใต้สีชนบ้างอย่างเงี้ย
ค่าขนส่งถูกกว่า
ประหยัดไปแล้วใช่แล้วก็อาหารประเทศเรามันคือประเทศแห่งเกษตรกรเกษตรกรรมค่าผลิตอาหารเรามันถูกกว่าของเขาอยู่แล้วนะฮะ
อาหารที่เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์มันถูกกว่าอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ของประเทศเขายังต้องนำเข้าของเกษตรจากเราเพื่อไปให้วัวกินแต่ของเราเป็น
อืม
คุณภาพก็เต็มๆเลย
ผู้ผลิตเองแน่นอน
อืม
เอาแล้ว
ดีอยู่แล้ว แล้วเราก็เอามาไดเอทต่อด้วยนะครับแล้วมากินคู่กับหม่าล่าโคตรดีเนื้อเข้มข้นซุปโคตรเข้มข้นอยากให้มาลองกันทุกคนแล้วราคาดีมาก
อืม
ขี้โมงจริงขี้โมงจริง ขี้โมง
ซีเลง
ลองชิมนะลองชิมนะอาจารย์วันนี้ลองชิมนะ
ซีเลง โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่มา
เพราะฉะนั้นเราหอมปากหอมคอแค่นี้ครับทุกคนครับ
อาประมาณนี้นะ
มาดูว่าบรรยากาศงานวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพวกเราได้ลองชิมกันครับ
โอ้โฮ
วัตถุดิบพรีเมียม
สบายแล้วเหรอ
วันนี้เชิญมาเท่ากับ
อาฟรี
<laughs> เชิญมาเท่ากับกินฟรีเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เรื่อยๆไม่อั้น
อา โอ้โฮจัดไปเลย
เขาปิดกี่โมงนะสาขานี้ปิดกี่โมงพี่ ตี
โอ้โฮ
เดี๋ยวมาดูกันครับความพรีเมียมของสู่ต้าเสียที่นี่ครับทุกคน
ครับผม
ชุดนี้นะฮะชุดเดียวคุณจะได้ลองเนื้อนะฮะถึง5ส่วนนะครับเรียกได้ว่าแทบจะมาจากทุกส่วนของวัวเลยนะฮะมีทั้งตั้งแต่บริเวณ คอบริเวณไหล่บริเวณท้องนะฮะแล้วก็บริเวณน่องขา
แต่ชุดนี้ 500 กรัมนะ ราคาอยู่เท่าไหร่เชฟ 1,088 บาท
จำไม่ได้
ถือว่าชุดนี้เป็นเนื้อที่ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนกับร้านเราอะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นตัวที่ราคาคุ้มค่ามากที่สุด
ดีที่สุดดีที่สุดจริงๆ
ครับ
เขาจะยิงปิงปองกี่โมง
ไม่ใช่พัทยาไอ้บ้า
<laughs> ค่อยเข้าท่าหน่อยเว้ยเหมือนไหมผมเหมือนแบบลูกค้าสู่ต้าเสียไหมมากินหม่าล่าไหม
เด็กอ้วนในเนอร์เซอรี่ เหมือนเลยเนี่ย
<laughs> ตอนนี้กิจกรรมบนเวทีเขาก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้คือเวลาของเราที่ผมรอคอยมาตลอดทั้งคลิปอย่างที่บอกว่าสู่ต้าเสียวันนี้ชวนผมมา
อา
ทดลองเนื้อไทยถูกไหมแต่ว่าจะมาให้ผมกินแต่เนื้อไทยเอาไหม
ไม่ เฮ้ยมันได้ไงล่ะ
เพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องความพรีเมียมอยู่แล้วเป็นร้านหม่าล่าหม้อไฟที่เขาเน้นย้ำวัตถุดิบแบบพรีเมียม
อา
พูดง่ายๆก็คือหม่าล่าคนรวย
หม่าล่าคนรวย
ร้านหม่าล่าแบบคนรวยกินแต่ว่าไม่ใช่แค่คนรวยนะผมมาดูราคาแล้วถามว่าราคาแพงมีไหม
อา
มี
มี
ไอตัววัตถุดิบพรีเมียมอ่ะราคาแพง Canadian lobster อย่างเงี้ยกุ้งมังกร
เออ โอ้โฮ
อูนิเขามี
โอ้โฮ
เนี่ยเนื้อ A5 นะ เชิญมาเท่ากับ
ฟรี
ฟรี <laughs> เนื้อ A5 A3 อะไรมีแต่ว่าในราคาที่แบบจับต้องได้มีไหมมีนะมีนะคือเขาราคาเขาหลากหลายมากครับ
ใช่
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยดันไปจนถึงหลักพันหลักหลายพันอะไรเงี้ยเขามีบริการหมดครับทุกคนครับ
โอ้โฮครับ
นะผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราทดลองชิมไหมเราเริ่มจากเนื้อไทยไป
อา
เพราะว่าวันนี้ เขาชวนเรามากินเนื้อไทยผมให้ทุกคนดูตัวนี้
โอ้โฮ
อันนี้คือเป็นชุดเซตนะ
เออ
เป็นชุดเซตเนื้อไทย
อา
ที่ present โดยเชฟมาร์ค Bangkok Butcher ตัวนี้ครับเขาบอกว่าประกอบไปด้วยเนื้อไทย5ส่วน1ส่วน2ส่วน
ครับผม อา
3ส่วน4ส่วนและส่วนตรงนี้คือส่วนที่5ทั้งหมด 5ส่วนเซตนี้ราคา
อ๋อ
1,088 บาทให้เพื่อนๆดูเลยว่าราคาแบบนี้แพงไหม
ใช่
กับตัวเซตประมาณนี้นะนี่ปริมาณประมาณนี้เซตจัดมา5ชุดแบบนี้
อา
กินแตกต่างกัน5ส่วนแบบนี้ราคา 1,088 บาทครับตัวนี้เป็นเนื้อไทยเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆครับผมลองเลยดีกว่า ให้ดูสีสัน
สดมาก
ให้ดูสีสันนอกจากเนื้อไทยเขาก็ present น้ำซุปไทยก็มี
อา
ซุปต้มยำ
ต้มยำ
นี่แล้วก็ตัวนี้ เล้งแซ่บ เล้งแซ่บแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้เนื้อไทยเหรอผมจะประเดิมเนื้อไทยกับตัวน้ำซุปไทยก่อนเลยดีกว่า นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับลวกเรียบร้อยออกมาแบบนี้จิ้มกับน้ำจิ้มเขานี่เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหม่าล่าแบบนี้ จุ่มเข้าไป ที่มือนี้ผมแซวแบบเคี้ยวนานเหนียวอะไรเงี้ย
เออ
เอาตรงๆคือมันนุ่มนะ
นุ่ม
นี่ครับทุกคนแล้วผมให้เบนซ์ลองตัวนี้นะเล้งแซ่บนะ
อา
เนื้อไทยมันต้องคู่กับน้ำซุปไทยดิวะ
อาได้สิ
นี่ครับผมให้คุณลองแบบไม่จิ้มนะตัวนี้ครับเราให้เบนซ์ลองดู อันนี้ขนาดเป็นตัวแบบ
อืม
เนื้อแดงนะตัวนี้ผมไม่รู้นะครับผมไม่มีความรู้เรื่องเนื้อเลยว่ามันคือส่วนไหนตัวนี้
เฮ้ยนุ่มอะ
แต่ตัวนี้คือมันน้อยๆหน่อยเป็นเนื้อมาเลยนุ่มไหม
นุ่ม
เนื้อ
มันนุ่มเลยอะ
character ของมันคือนุ่มแต่ไม่ได้ถึงกับละลายนะเอาแบบไม่โกหกกันก็คือไม่ได้กินแล้วละลายเหมือนพวกเนื้อวากิว A3 A4 แต่อันนี้คือมันเป็นความนุ่มมันไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเยอะอะกินแล้วเนี่ยผมไปอีกทีหนึ่งนี่ตัวเนื้อนี้
อา ไม่ได้ถึงขนาดนั้นใช่
น้ำจิ้มโคตรดีหอมงาหอมกลิ่นหม่าล่าหวานเค็มเปรี้ยวครบเซต
มาครบเลย
นี่แบบนี้ ถ้าเทียบความละลายเนี่ยมันสู้พวกวากิวไม่ได้อยู่แล้วแต่เอาความนุ่มเอากลิ่นที่มันชัดเป็นกลิ่นเนื้ออร่อย ได้ไหมได้ไหมถือว่าได้ไหมที่เราล้อเขาว่าเนื้อเหนียวแบบเนื้อไอ้มาร์คเนื้อเหนียวเนื้อเหนียวเนื้อจริงไหม
ได้ เป็นการแสดงเป็นการแสดงเป็นการแสดงจริงๆอร่อย
ในที่เป็นร้านหม่าล่าหม้อไฟแบบเนี้ยถือว่าราคาไม่แรงนะ
ไม่แรงค่าที่แม่งแรงกว่า300 ล้านอ่ะ
อ้าวเห็นไหมผมบอกแล้วสุด
เขาลงทุนไป300 ล้านนะ
ขายเนื้อเท่าไหร่นะ
1,088
เจ้าของนอนอย่างเงี้ยนะทุกคืนนะแล้วก็เมื่อยก็พลิกอันนี้บ้างพลิกไปพลิกมาเอ้าผมลองตัวนี้
มึง ลองทำ
ตัวนี้มีติดบันหน่อยแบบนี้ครับทุกคนครับคล้ายๆแบบ3ชั้นนะคุณนะ แค่นี้ครับ น้ำจิ้มโคตรอร่อย พอมีมันจบเลย
ดีเลย
พอมีมันจบเลย อันนี้คือจบเลยอันนี้คุณจบเลยสองตัวนี้ดิอันนี้
เลยแหละ
ใส่หม่าล่าดิ โดน คราวนี้ลองส่วนนี้ครับเพื่อนๆครับตัวนี้แบบนี้นะแบบนี้นะ คือเราไปจำภาพพวกเนื้อตามพวกร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือว่าพวกเศษเนื้อหรือว่าเป็นเนื้อตามพวกร้านอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยที่มันจะมีความเหนียวความกระด้างแต่พอมากินเนื้อที่มันเป็นพรีเมียมแบบนี้เนื้อที่เขามีการคัดสรรคัดเลือกมาแบบนี้นี่ทุกคนครับน่าอุดหนุน
ร้านจิ้มจุ่มอะไรเงี้ย
ที่ชนะเนื้ออื่นเลยคือกลิ่นของเนื้อที่มันชัดกว่า นะเพราะเขาไดเอทมาเท่าไหร่นะ28 วันไหมพอไดเอทปุ๊บเนี่ยเอาความชื้นออกกลิ่นเนื้อมันจะชัดขึ้นกลิ่นเลือดมันจะชัดขึ้นไม่คิดว่าเนื้อไทยมันจะมาได้ถึงจุดนี้
ใช่
นะผมมันค่อนข้างนุ่มใช้คำว่ามันนุ่มเลยไม่ได้ละลายแต่นุ่ม
นุ่มเลย
กลิ่นชัดเจนครับเพื่อนๆครับที่สำคัญคือราคาดีมากเปรียบเทียบกับเนื้ออย่างอื่นนะลองตัวนั้นดิอันนี้ผมสั่งมาให้เพื่อนๆดูนะไม่ได้ว่าผมจะอยากกินหรือว่าจะแบบเห็นว่าฟรีแล้วผมจะสั่งมาพร่ำเพรื่อนะเนี่ย
อ่า อ่า ไม่นะ
อันนี้คือ A5 ครับเพื่อนๆครับเป็น A5 ที่แบบ Marble Score แบบโคตรดีอะดูมันเลยวัตถุดิบพรีเมียมอย่างที่บอกว่าเขาเป็นร้านหม่าล่าพรีเมียม
ใช่
เพราะฉะนั้นวัตถุดิบพรีเมียมเขามีรองรับแล้วผมไม่แบ่งไอ้เบนซ์มันจะโกรธผมไหมเนี่ย
ไม่คุยเลยแหละ
เอานะเอานะเอาแบ่งกันนิดนึงนะ ผมแบ่งให้คุณผมแบ่งให้คุณ อันนี้ผมให้เพื่อนๆดู
โห
เมื่อกี้นี้เราหลุดจากเนื้อไทยไปแล้วเราลองชิมเนื้อไทยไปแล้วมันจะเปรียบเทียบกับเนื้อนอกได้ไงถ้าเราไม่สั่งเนื้อนอกมา
นั่นน่ะสิ
ลองดูครับ เปรียบเทียบกันคุณเคยกินเนื้อ A5 ป่ะไม่น่าจะเคยนะ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยพาเบนซ์ไปถ่ายคลิปเนื้อ A5 เลยอันนี้ A5 ครั้งแรกของเบนซ์เปรียบเทียบกับเนื้อไทยผมว่าความนุ่มมันใกล้เคียงกันนะมันเป็นความนุ่มที่ใกล้เคียงกันนะถ้าวัดความนุ่มนะ
ใช่
แต่แค่ตัว A5 อ่ะมันจะละลายกว่า
ละลายกว่า
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมมันกลิ่นหอมมันที่มันเด่นแต่ถ้าเป็นเนื้อไทยเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของเนื้อ
เนื้อของเลือด
กลิ่นของเลือด ที่มันชัดเจนกว่าแล้วแต่คนชอบนะ อร่อยเครื่องนงเครื่องในอ่ะเนี่ย อาคิริ้วหน่อยไหม บาคิริ้วหน่อยไหม
เอาหน่อยนะ อร่อยเหรอ เหมือนหมูเด้งเหมือนกันนะพี่ <laughs> ทำอะไร
อันนี้คืออะไรครับพี่
เป็นหลอดเลือดหัวใจค่ะตาเสีย
หลอดเลือดหัวใจของ
หลอดเลือดหัวใจหมูค่ะ
หมู
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันต้องลวกนานไม่นานอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ตัวนี้ต้องลวกนานไหมครับพี่
ก็ประมาณไม่นานค่ะจะประมาณ3 นาทีก็ได้
หลอดเลือดหัวใจหมูครับทุกคนครับเครื่องนงเครื่องใน ไม่เคยเห็นที่ไหนมีขายเลยหลอดเลือดหัวใจหมูแล้วไม่โคตรอร่อยไส้ปงไส้เป็ดเขาก็มีทุกคนครับ
อ่า
เรียกว่าวัตถุดิบหลากหลายมากวัตถุดิบมีหลากหลายเลยคุณอยากกินอะไรไม่ว่าจะเป็นของที่เอามาจุ่มลงหม้อไฟ
อ่า
หรือว่าจะเป็นของกินเล่นแบบนี้ติ่มตรงติ่มซำเนี่ยมัน
เนี่ย
โถ
นี่มันโหนะ
ครบถ้วนของกินเล่นของทอดอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขามีครบครับทุกคนครับไล่ตั้งแต่หลักสิบลันไปเลยตามความพรีเมียมเลยจนถึง
ใช่ อ่า
ระดับหลักร้อยหลักพันเขามีบริการครับเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเรากินกันก่อนไหม
เออกินกันก่อนนะ
กินไหม ช่วยไหม ให้ช่วยไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานั่งกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง
อ่า
ว่ากับร้านนี้สู่ต้าเสียที่เขาบอกว่าเป็นหม้อไฟหม่าล่าอันดับหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันว่าผมลองกินแล้วรู้สึกไงบ้าง
ครับผม
ไปเบนกินข้าวกัน
ไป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 กินข้าวกัน
ถือว่าบรรยากาศแบบนี้ ความพรีเมียมแบบนี้ประสบการณ์แบบนี้ คุณต้องมาลองสักครั้งหนึ่งครับทุกคนครับจะได้รู้ว่ามันแตกต่างจากที่อื่นขนาดไหนเนาะ
เออ
ครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะมากินสาขานี้ใกล้ที่มาบุญครองตอนนี้เขาเปิดสาขา2ครับที่มาบุญครองชั้น6เปิดตั้งแต่10โมงยาวเลยไปจนถึงตี 3ถ้าสาขาแรก CDC เปิดตั้งแต่10โมงจนถึงตี 1ครับทุกคนครับอยู่ดึกๆมาได้ใครหาอะไรกินดึกๆมาได้
ผมไม่เกี่ยวเลย
ร้านหม้อไฟอันดับ1ในประเทศไทยครับเพื่อนๆครับ
ครับ
เนาะแล้วก็เนื้อไทยวันนี้คุณยังไง
สู้ได้เลยแหละเนื้อไทยอ่ะ
เนี่ย
ใช่
ฉันไม่อยากจ่ายเยอะ save cost save เงินในกระเป๋าในราคาประหยัดใครที่ดูแล้วชื่นชอบอะไรยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
ครับ
ใครดูแล้วอยากตามมาคุณตามมาได้เลยอร่อยไม่อร่อยยังไงคอมเมนต์บอกก็ได้นะผมเพื่อนๆจะได้ตามไปดูรีวิวของเพื่อนๆเราด้วย
อ่า ใช่ใช่
เนาะเอาข้าวประมาณนี้ไปไหมคุณ
ไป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 